สวัสดีค่ะ บอนสีมีอยู่3ตู้เนาะนะคะ มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูบอนนอกตู้เราก่อนเลยนะคะ บอนนอกตู้นะคะ ก็ตอนแรกก็ว่าเอาไว้นอกตู้เนาะนะคะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ พอเอาไว้นานๆไปมันก็ยุบนะคะ ช่วงนี้ฤดูหนาวแล้วมันก็ยุบนะคะ มันยุบ ใบ อันนี้ก็ นะ ต้นใบใหญ่ๆที่เราเคยนั้นมันก็หายไปแล้วนะคะ บางทีก็ได้รดน้ำบ้างไม่ได้รดน้ำบ้างนะคะ บอนนอกตู้ก็จะเหลือประมาณนี้ อันนี้คือต้นแม่นะคะ ที่ใบเขาใหญ่ๆเนาะ แต่เขาทิ้งใบนะคะ ก็เลยเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ บางอันแบบ ถ้าการล่อแร่ล่อแร่มากก็จะใส่ในตู้นะคะ ก็พยุงไปนะคะ จนกว่าจะพ้นหน้า หนาวเนาะนะคะ <laughs> อันนั้นคอตกเลย เพิ่งออกจากตู้นะคะ อันนี้ตู้เล็กของเราเนาะ ก็ยังจะขายอยู่นะคะ ใครสนใจเนาะนะคะ ถ้า เห็นแล้วก็อยากจะได้ตัวนี้ก็ทักมาได้นะคะ ค่อนข้างยืดเนาะ เพราะว่าเราก็กลัวมันยุบพอไปข้างนอก ก็ มีหงสุวรรณนะคะ อันนี้ก็ยังขายอยู่นะคะอันนี้ ฮองเฮานะคะ อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้ละ ไม่รู้150 บาทหรือ180 บาทนะคะช่วงนี้ค่าขนส่งแพงนะคะ ก็ อันนี้พวกนี้บางทีก็เอาไปใส่รวมกันนะอันนี้เฮานะคะ นี่ตู้แรกนะคะ ก็มาไว้นะพยุงเข้าไปอย่างนั้นเลยค่ะ ให้เขารอดนะคะ ว่าจะผ่า <laughs> ก็ไม่มีความพร้อมในการผ่าก็เลยไม่ผ่านะคะ อันนี้ก็ หลงราชเนาะอันนี้นะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ตัวไหนก็ทักแล้วก็สอบถามมาได้ได้เห็นในคลิปเนาะนะคะก็ยังขายอยู่นะคะ จำราคาไม่ได้ด้วยนะคะ อันนี้บอนสีราตรีประดับดาวนะคะ ก็ชอบที่จะโชว์ตัวนี้นะเพราะว่ามันสวยเนาะอันนี้ต้นแม่เขา ต้นลูกนะคะ ร้อยเท่าไหร่แล้ว150ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะ150 บาท หงเฮลไมราชก็มีอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ180 บาทรวมส่งได้เนาะหงเหมราชนะคะอันนี้เราเพิ่งลงคลิปไปนะคะ250 บาทรวมส่งเป็นคลิปสั้นเนาะ หลังๆถ้าไม่มีเวลาก็จะแบบทำเป็นคลิปสั้นนะคะ นี่ก็ถอดรูปตัวนี้ก็ขาแบ่งอยู่นะคะ อันนี้ เพชรเจ็ดสีเนาะนะคะเพชรเจ็ดสีนี้ถ้าจะไม่ผิด250 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้ปีกินารีของเราก็มีต้นลูกอยู่แล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้แบ่ง ต้นลูกมีอยู่2ต้นนะคะ อันนี้เพิ่งยกเข้ามา อันนี้เพชรเจ็ดสีแล้ว <laughs> มีต้นเดียวนะคะก็สวยดีนะ เพชรเจ็ดสีไม่ได้ขายนะคะ ตัวนี้เพราะมันมีต้นเดียวเนาะไว้เก็บสะสมไว้นะคะ อย่างละต้นเนาะ เหลือก็แบ่งปันได้นะคะ บอนกาบเรามีต้นเดียวนะคะ ก็โชว์อันนี้น้องสาวให้มาสวยมาก ไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขามีต้นเดียวแล้วก็ห่วงนะคะแล้วก็ อันนี้นพเก้าเนาะนพเก้าก็มีต้นเดียว อันนี้ แต่ละแม่กุสุมา กระถางนี้มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะคะ250 บาทรวมส่งตัวนี้นะคะ โอเคอันนี้ ตัวที่สามนะคะ อันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิด200ไหมนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ อันนี้ นางไหมก็ยังมีอยู่นะคะ หงสุวรรณบอนทับทิมเม็ดใหญ่เงากวนอูนะคะ ก็แบ่งขายอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งแยก ใส่กระถาง4 นิ้ว อันนี้ก็คือ เห็นไหมจำไม่ได้แล้วไม่รู้ชื่ออะไรแล้ว <laughs> ดูต้นแม่เขา จำไม่ได้แล้วนะคะ ไก่ทองประเสริฐนะคะเบบีมีอยู่1 2 3มีอยู่4ต้นหรอกนะคะแต่ต้นเล็กนะคะ ต้นขนาดกระถาง4 นิ้วนะคะ แล้วนี่ต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่เขาก็คุมดีคุมร้ายยุบยุบขึ้นขึ้นนะคะ อันนี้บอนสีผีเสื้อสมุทรสวยมากนะคะ ตัวนี้เนาะ ใครสนใจตัวนี้200 230ไม่รู้มันสูงนะ ต้นมันสูง เพชรเจ็ดสีก็มีนะคะ เพชรเจ็ดสี250 บาท สนใจทักนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อันนี้มีต้นเดียว <laughs> สวยมากตัวนี้เนาะ อะไรแล้วไม่รู้ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ